เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่พวกเขาทำ พวกเขามีนิสัยอะไรที่แตกต่างจากเรากันแน่ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 7 นิสัยสำคัญที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่า สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้พุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้เราจะมาเปิดเผย 7 นิสัยสำคัญของคนสำเร็จ ที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่า สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้พุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงวัยไหนทำงานอะไร หรือมีเป้าหมายแบบไหนนิสัยเหล่านี้ จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคล็ดลับชีวิต ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเคล็ดลับ และแนวคิดที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในทุกด้าน ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ และแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับไปเริ่มที่นิสัยแรกกันเลยครับ นิสัยที่ 1 เป็นคนเชิงรุกนิสัยแรกที่โดดเด่นของคนสำเร็จคือการเป็นคนเชิงรุกครับพวกเขาจะไม่รอให้โอกาสวิ่งเข้ามาหา แต่จะสร้างโอกาสและลงมือทำด้วยตัวเองพวกเขาจะไม่โทษสถานการณ์หรือปัจจัยภายนอก แต่จะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ตัวเองสามารถควบคุมได้ ลองสังเกตดูนะครับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมักจะพูดว่า ฉันทำไม่ได้เพราะ หรือถ้ามี ฉันจะ ในขณะที่คนสำเร็จจะถามตัวเองว่า ฉันจะทำอย่างไรได้บ้าง หรือมีอะไรที่ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงได้บ้าง พวกเขาเลือกที่จะเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ การเป็นคนเชิงรุกเริ่มต้นจากการรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ อย่างมีสติ และลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ต้องการครับ นิสัยที่ 2 เริ่มต้นด้วยเป้าหมายในใจ นิสัยที่ 2 คือ เริ่มต้นด้วยเป้าหมายในใจ คนสำเร็จจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องการจะบรรลุ พวกเขามีภาพในหัวว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จของพวกเขาเป็นอย่างไร และใช้สิ่งนั้นเป็นเข็มทิศนำทางทุกการกระทำ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าเป้าหมายระยะยาวในชีวิตของคุณคืออะไร คุณอยากจะเป็นคนแบบไหน เมื่อคุณมีความชัดเจนในเป้าหมายแล้วทุกการตัดสินใจ และการกระทำของคุณก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายนั้นมากขึ้นทำให้คุณไม่เสียเวลา และพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ การมีเป้าหมายในใจยังช่วยให้คุณมีแรงจูงใจ และโฟกัสในการทำงานให้บรรลุเป้าหมายนั้นๆ นิสัยที่ 3 คือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ในแต่ละวันเรามีสิ่งที่ต้องทำมากมาย แต่คนสำเร็จจะสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญและเร่งด่วน อะไรคือสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน และอะไรที่ไม่สำคัญ พวกเขาจะให้ความสำคัญกับการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะยากหรือน่าเบื่อหน่ายก็ตาม พวกเขาเข้าใจว่าการทำงานที่มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายระยะยาว จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าการจมอยู่กับงานที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ ลองใช้หลักการ Eisenhower Matrix แบ่งงานของคุณออกเป็น 4 ช่อง สำคัญเร่งด่วน สำคัญไม่เร่งด่วน ไม่สำคัญเร่งด่วน ไม่สำคัญไม่เร่งด่วน แล้วเน้นไปที่การทำงานในช่องสำคัญ นิสัยที่ 4 คิดแบบ win-win คนสำเร็จจะมองหาทางออกที่ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ พวกเขาเชื่อว่าความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมาจากการที่อีกฝ่ายต้องเสียเปรียบ แต่สามารถสร้างสรรค์ผลลัพธ์ที่ดีร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อรองการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือการแก้ไขปัญหาคนสำเร็จจะพยายามทำความเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย และหาทางออกที่ยุติธรรม และเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายการคิดแบบ win-win จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความร่วมมือที่ยั่งยืน การมองหา win-win solution ยังช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานร่วมกันอีกด้วยครับ นิสัยที่ 5 พยายามเข้าใจผู้อื่นก่อนที่จะให้ผู้อื่นเข้าใจเรา คนสำเร็จให้ความสำคัญกับการฟังอย่างตั้งใจ และพยายามทำความเข้าใจมุมมองของผู้อื่นก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเอง การฟังอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้เราเข้าใจความต้องการ ความรู้สึกและเป้าหมายของอีกฝ่าย เมื่อเราเข้าใจผู้อื่นแล้ว การสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น และผู้อื่นก็จะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของเรามากขึ้นด้วย การฝึกฝนทักษะการฟังอย่างเห็นอกเห็นใจ เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และนำไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน นิสัยที่ 6 ผสานพลัง คนสำเร็จจะตระหนักถึงพลังของการทำงานร่วมกัน พวกเขาเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการรวมพลังของหลายๆ คน จะยิ่งใหญ่กว่าผลรวมของแต่ละคนมารวมกัน พวกเขาเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง มองหาจุดแข็งของแต่ละคน และทำงานร่วมกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน การผสานพลังจะนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรม และผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ การสร้างทีมที่มีความหลากหลาย และส่งเสริมให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ และนิสัยสุดท้ายนิสัยที่ 7 คือ การดูแลตนเองรอบด้าน คนสำเร็จให้ความสำคัญกับการบำรุงรักษา และฟื้นฟูทรัพยากรที่มีค่าที่สุด นั่นก็คือตัวของพวกเขาเองครับ พวกเขาเข้าใจดีว่าการจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน และรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้นั้นจำเป็นต้องดูแลตัวเองให้ดีในทุกมิติ ทั้งร่างกาย เช่นการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ จิตใจ เช่นการเรียนรู้สิ่งใหม่อ่านหนังสือพัฒนาทักษะ สังคมและอารมณ์ เช่นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีใช้เวลากับคนที่รักและจิตวิญญาณ เช่นการทำสมาธิการทบทวนคุณค่าในชีวิตการอยู่กับธรรมชาติ การดูแลตัวเองอย่างรอบด้านนี้ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่จำเป็น เพื่อให้เรามีพลัง มีสมาธิ มีความพร้อมและสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาวครับ และนี่ก็คือ 7 นิสัยสำคัญของคนสำเร็จ ปรับชีวิตให้พุ่งทะยาน ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ ลองนำนิสัยเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดูนะครับ รับรองว่าคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe ช่อง เคล็ดลับชีวิตของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวหน้าในทุกด้านของชีวิตครับ ก่อนจบ EP นี้ผมขอถามหน่อยครับว่า คุณผู้ชมมีนิสัยอะไรดีๆ ที่อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆบ้างไหม สามารถคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ของคุณได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอบคุณทุกๆ ท่านในการรับชม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และมีชีวิตที่พุ่งทะยานนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ